ครับ เจียวหนังเป็ด หนังห่านหนังเป็ดป่ะ
หนังเป็ด
หนังเป็ด
เออลาบเป็ดกับหนังเป็ดแหละลูก เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาคอมเมนต์ดูเอ้ยไอ้คนที่พูดนี่หนังหน้ามันฮาดีเว้ย
เราต้องเอาแบบฮาเราไม่ต้องเอาต้องการ ภาพที่
อะไรนี่เนี่ย
ดี
นี่
นะ
แมงอะไรไม่รู้นี่
ไม่สนแล้วแมงตอนนี้กำลังดู <laughs> พักเชฟกระทะเหล็กเรา ทำเมนูนะครับ
นะดูลีลาการซอย
นี่มีการดูดีลาการ ซอย
เออทำไมเดี๋ยวเว้ยกินแข็งๆเนาะ
ฮะ
กินแข็งๆ
นี่แหละพอดีเลย กินหลายบ่แซ่บเด้
ครับ เวลา ซอยนะครับดูวิธีการ โอ้โห คล่องมากครับเชฟกระทะเหล็กเรา
วางมือเด้อล่ะ
นี่เอาลาบเลือดลาบเลือด ลาบเลือดซกเล็ก เราบ่มีเลือดใส่ลาบเลยเอาเลือดแน่จังหน่อย
ผมดังผู้เดียวเด้ดิ
นี่ครับ มันจะไหม้เปล่าครับ
เอาไม่ไหม้นะเอาแบบไม่ไหม้
พอแล้ว เอาไหม ครับ ลวนไว้ทำไมเชฟ
รวนไว้ใส่กับลาบนะ
อ๋อใส่กับลาบนะครับ
โอ้น้ำมันออกเยอะเลยเนี่ยดูดิ
อ๋อครับ
น้ำมันเป็ด
น้ำมันเป็ดเอาไปผัดข้าวอร่อยเลยหอม
ใช่
สุดยอดเลยเนี่ย
ไม่เคย เราก็ไม่เคย เราไม่กิน เราไม่เคยเราเคยกินเป็ดอยู่แต่เราไม่เคยกินนี่ครับการซอยนะครับ วิธีการซอยนะครับ ทาเหล็กคล่องมากครับได้ไป1ป๋อง
สองป๋องแล้ว
น้ำเป๊ปซี่ไป2ป๋องแล้ว
น้ำองุ่น
ข้างหลังคือป๋อง ข้างหลังเนี่ย หายใจแรงด้วย ครับ มันจะไหม้เปล่าเชฟ
เอาไม่ไหม้นะ
คมนะเชฟ
เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้
ไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้หรือว่าเอาไหม้ เชฟเอาดีๆนะเชฟ เอาผู้ช่วยทำไมไม่หั่นหอมหั่นอะไรร้อน
ไม่ได้ไม่ใช่ผู้ช่วยช่วยกินเบียร์
ว้า ได้ละผู้ช่วย
ช่วยกินเบียร์ช่วยกินเบียร์
โอ้ได้เยอะอยู่นี่เสร็จแล้วเนี่ย
นี่เท่าไหร่กี่ตัว
ตัวหนึ่ง
เชฟ ตัวหนึ่งโอ้โห
เนี่ย
ได้หลายครับ
เฮ็ด อยู่
กระดูกกับเนื้อ
มันดังเรียก
สองเมนูครับ
ลาบต้ม
ลาบกับต้มนะครับ อันนั้น พอแล้วเชฟมันจะไหม้มันแห้งแล้วมันจะกินไม่ได้ เดี๋ยวเราออกมามันก็ แห้งไง
เขาให้มาถ่ายไม่มาบอก
กลัวกินไม่ได้ไง
กินได้ ทำอร่อยอร่อย
อร่อย
เขาบอกเอาไม่
เอาไม่ไหม้เหรออะไรเชฟ อันนี้ต่อไปก็
ใส่หอมเจียวสักหน่อย
เตรียม ฮะ
ใส่หอมเจียวด้วย
เจียวกระเทียมอะไรกับหอมกับเอื้อนเนาะ แต่ไหนวะ
เอานี่มันก็หอมอยู่แล้ว
หอมไหม
หอมดิ
นี่ก็หอมนี่
อันนั้นกระเทียมมันไม่หอมเท่านี้เนี่ย
เนี่ย
เมื่อยแล้วเนี่ยเชฟ
ครบ10 นาทียังเนี่ย
ยัง
เราจะไปตลาด
ใช่ เดี๋ยวจะไปตลาดนะ ยังไม่ทำเลยยังไม่สับ เนื้ออะไรครับ
คุณน้ากลับมาก็เสร็จกำลังกินเลย
ใช่เราก็ไป
คำเท่ากำปั้น
อันนี้อะไรเชฟหอม
หอมกระเทียม
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมกระเทียม
เป็นคนไทยหรือเปล่า
เหลือ
เนี่ยดูคลิปเขามากไปหน่อยก็เลยเบลอ
โล
โอ้ ใส่อะไรมั่งเชฟ
ใส่หอมแล้วก็กระเทียมนะฮะ
อ๋อใส่หอมกระเทียมใส่ให้เพื่อให้มัน
หอม
หอม
เพราะว่าเราใส่หอม
<laughs> ใช่ใช่ คั่วอีกนานไหมเชฟ
ไม่
สักพักหนึ่งเอาหอมเจียวกระเทียมเหลืองก็พอเลยนะ
ทำไม่บอก
อ๋อ นี่ครับดูใกล้ หนังเป็ด ใส่หอมไม่ใส่เกลือ
เกลือไม่ใส่นะ
ไม่ใส่ อันนี้จะเริ่มยัง
กำลังเริ่มรวนแล้ว
อันนี้
เขา
ไม่สับเหรอ
สับแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว
ไม่ใช่ข้างล่างอ่ะ
เออไม่สับเอาเป็นชิ้นเนี่ย
อ๋อลาบเป็นชิ้นเลยเหรอ
อ้าว
เขาเรียกลาบอะไร
ลาบ
ลาบเปียก
ไม่ใช่เขาเรียกลาบแบบไหน
อ๋อลาบสูตร
สูตรอะไร
16 ชั่วโมง8
นักทำ
สุดยอดสุดยอด นี่แหละเราคลิปเราต้องเอาคลิปหาไว้
จดลิขสิทธิ์เลยนะเพื่อน จดลิขสิทธิ์เลยเด้อ
เราไม่ต้องเอาคลิปว่ามันสวยหรู เราเอาหาไว้ ดีที่สุด
พอแล้วนะ
พอแล้วนะครับ
ตักออกตักออก
ตอนนี้จะทำอะไรต่อเชฟ
เดี๋ยวจะรวนเนื้อเป็ด
เราจะรวนเนื้อเป็ดต่อฮะ เรา มาพักไว้ก่อนครับให้มันเย็น ให้มันเย็นอ่ะ
ให้มันเย็นนะครับ
กี่โมง
ตอนนี้ยังเช้าอยู่
ก็ตอนนี้
สายแล้วตอนนี้สายแล้ว
สาย ร้อนครับ เปิดแอร์มั้งดิโอ้โหไม่เอาแอร์มาเปิดเลย
แอร์ธรรมชาติเนี่ย
ไปเอาแอร์มั้ง
เกี๊ยวเนี่ยเกี๊ยวเนี่ยก็เลยนะ แต่ว่าน้ำมันไหลหมด
โอ้พอดีแล้วนะ
เยอะเยอะ
อู้
เยอะ
น้ำมันดอกเนี่ย ฮะ
เอ๊ะถึงมั้ยหน่อย
เอาถึงไหมเนาะ
เออ
ทีมใช้อะไรนะ
เอาวัน กระดิก เกี๊ยวเนื้ออีกเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวเทน้ำเอาน้ำมันออก
ใช้ถ้วยไว้ก่อนเนี่ย
ครับน้ำมันมันไหลเกินครับ เดี๋ยวจะเป็นโรคเบาหวาน
ทันเลยไปไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้เชฟมันไม่รับมุกเลย
เยอะสมองสื่อแล้ว
ต้องน้ำเป๊ปซี่อีกสักสองป่อง
น้ำลำไย
นี่จะทำอะไรเชฟลวนเลยเนาะ
รวนเนื้อแล้ว
ลวนเลยครับ
รวนเสร็จเราจะต้มแล้วนะ
ฮะ
รวนเสร็จต้มเลย
ลวนเสร็จต้มเลย ทำสองเมนูแล้วครับวันนี้ ใช่ป่ะ
มาผมเสร็จแล้วจะไปหั่นผักต่อ มาเดี๋ยวกุ๊กใหญ่เข้าต่อเลย
กุกอู้กุกหนึ่ง
ไม่ใช่ที่ก่อนเดี๋ยวจัดการ ให้มันครบอยู่มันที่ก่อนเดี๋ยวจัดการ ไอ้ลุงนาแล้วไทยเอาอยู่กระทะกดเลาะๆเนี่ย
เอาเชฟมาคนดิเดี๋ยวมันไหม้ดิ
ไม่ไหม้ไม่ไหม้
ไม่ไหม้เหรอ
เอาไม่ไหม้
เอาไม่ไหม้ เอาไม่ไหม้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวอีกนาทีหนึ่ง เดี๋ยว
แล้วตัวล้วนนั่นแล้ว
อีตอนลวนเนี่ย
เอาจัดการ
ตอนลวนไปแล้ว ค่อย
ก็ดีเลย
ตอน
เกียม
ไม่ตอน
ตอนอะไร
คุกอะไรอะ
ตอนปรุงบ่
เออตอนปรุง
มันก็ต้องร่วนสูก่อนลุงนะ
อ่า
ยื่นไม่ลำป
รู้อยู่
ยื่นแขนออกยื่นแขนออก
โอ้นี่ก็พอแล้ว
นี่เราใช้แก๊สกระป๋องนะฮะ
ใส่แก๊สนะครับ
เป็นแก๊สไอ้
เตาแก๊สนะครับ
แก๊ส95นะ
95 95 บาทหรือว่าไง
ครับ 91หมด
91หมดโอ้อ๋อใส่แก๊ส95เดี๋ยวนี้โลละเท่าไหร่ ใช่ป่ะ
นี่ขายเป็นกิโลได้เลย
ใช่อะ เอาได้10 นาทีละ
เนี่ยข้าวเหนียวเราพร้อมแล้ว
เดี๋ยว
ข้าวเหนียวพร้อมแล้ว
แซม หยิบใส่ยุบ
ใช่นี่วะ
ผักน้ำกันเลย
ใส่เลยครับ
ใส่พริกนะฮะเราใส่ทีละเม็ดนะฮะ
พริกแห้ง คั่วด้วยกัน
โอ้โห นี่
แก้วด้วยตัวแซ่บ
ดู วิธี
พอ
อืม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อย่าเอาใส่ดิเขาไทยอันนี้อายเขา